ยาย ข่อยไปเฮือนแม่จักคราวเด้อ แม่ลาวโทรมา
หยุด เจ้าสิไปหยังเนี่ย
ไปหาแม่ แม่โทรมาบอกว่าให้ไปหาเนี่ย
เจ้าสิแล่นไปหยัง เจ้ามาอยู่นำข่อยแล้ว คันมันยากเกินซ่านี่ ไปหอบเอาเสื้อผ้ามา ข่อยสิพาไปอยู่นำลาวเลย
อุ้ย
ให้เจ้าไปอยู่นำลาวเลย
ข่อยสิไปอยู่นำลาวจังใด๋ ก็จังว่าไปเล่นนำ
แล้วนี่แม่นหยังเนี่ย อีปอม
อีโปมให้ลาวขวา กับบักถั่วดินมาให้ต้ม
บักถั่วดินข่อย ข่อยอุตส่าห์ปลูกไว้ ข่อยปิด อีปอม เจ้าฮู้จักบ่ ซั่วข่อยสิก่นได้ ค่าสัวค่ามาพุ้นน่ะ เจ้าสิเอาไปให้ย่าจังใด๋ เอาไปอย่างเดียวซั่น เอาอีบักถั่วดินไปอย่างเดียว แล้วก็แบ่งออก
ผู้เฒ่าลาวอยาก ลาวบ่ได้กินจักเทื่อ อีโปมนั่นน่ะ
เมียอยู่บ้านบ่มีปากติ ฮะ ลูกอยู่บ้านก็บ่มีปากติ ฮะ เจ้าสิหอบไปแต่ย่า แม่ป้าลาวก็เลี้ยง พ่อลุงลาวก็เลี้ยงอยู่ ปาดโธ่ ข่อยบ่ให้ บ่เอาไป บ่ต้อง โอ้ย
เลยสิบ่ได้เนาะเงินแสน
ฮะ
เอาไปไว้ บ่ไปดอก บ่เอาดอก
เดี๋ยวๆๆๆ เงินแสนหยังเฒ่า
ลาวขายที่ได้ 500,000 ลาวสิปันให้ลูกผู้ละแสน ผู้ละแสนนั่นน่ะ
ปานนั้นน่ะ เฒ่า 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 เฒ่าเอ้ย เฒ่าเอ้ย นี่บักถั่วดิน เอาไปให้ย่า ป้าด อีปอม ข่อยไปก่นแม่ก็ได้ ข่อยไปก่นกินแม่ก็ได้
เจ้าบ่กินหรือ
โอ้ย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ข่อยเกิดได้ใหญ่รุ่น ข่อยหากินนำคนก็ได้ แม่มีผู้เดียวเฒ่า แม่มีผู้เดียว ในโจกโลกฟ้านี่มีแม่ผู้เดียว เจ้าสิให้ลาวกินยามใด ยามสุดท้ายพุ้นติ
เอ้า
ขอฟ้าลงลาวบ่ได้กินนี่ เดี๋ยว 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 ข่อยไปหา ข่อยก็วิ่งไง
มันคือฟ้าวแต่ละบัด
เอาไปย่ากินนำ เอาไปย่ากินนำ บอกว่าลูกไผ่นั่นฝากมา เอาให้กิน เออ บอกว่าข่อยคิดฮอดเด้อเฒ่าเด้อ
ดีแท้
เจ้าไปให้ลาว เจ้าสิไปให้ลาวกินยามใด คันเจ้า เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วมีเงินใส่บ่
ห่วย เอา ลาวสิแบ่งให้ผู้ละแสนละแสนนี่เด้ จักลาวสิยังจักบาทบ่เหลียว
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเงินเติมน้ำมันก่อนเฒ่า
ลูกก็หลายคนอยู่เนาะ สี่ห้าคนแหม
เติมน้ำมัน เอา 500 ไปเลย 500 ไปเลย เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน ไปฮอดเฮือนย่า คันเจ้าอยากหยังเจ้าแวะร้านแถวนาเสียกเด้อ
เออ
เจ้าซื้อซี้นงัวจักโลหนึ่งเลยนะเฒ่า
ซื้อซี้นงัวไปสู่ลาวกิน
มันฮอด 500 ได้ 2 กิโล ไปให้ย่ากินพร้อม ไปให้ปู่กินพร้อม บอกว่าจากลูกไผ่เด้อ จากเรไรจังซี่เด้อ บอกลาวเด้อ บอกว่าข่อยน่ะคิดฮอด บอกว่าข่อยเอาไปให้
บอกว่าลูกไผ่คิดฮอดพร้อม
แล้วบัดนี้ซื้อซี้นงัวไป ไปฮอด ลาบงามๆ สู่เจ้ากินเลยเด้อ บอกว่าจังได๋จังได๋ก็คิดฮอดข่อยนำเด้อเฒ่า ข่อยฮักและข่อยคิดถึงย่าเสมอ ให้ลาวได้กิน ให้ลาวได้อยากเลย เพราะว่าลาวเฒ่าแล้ว ลาวบ่อยู่นำเฮาโดนดอก อันละบัดนี้พอแต่อันได้แสนหนึ่งแล้ว ฟ้าวขี่รถกลับคืนมาเฮือนเลยเด้อเฒ่า
ฟ้าวขึ้นมาเฮือนเลย
เออ บอกว่าข่อยน่ะคิดฮอดแม่ ว่าจั่งซี้เด้อ ข่อยแต่งความให้เจ้า
เออ ว่า
ข่อยคิดฮอดเมียข่อย ข่อยไปหาเมียข่อยก่อนเด้อ ให้เจ้าว่าจั่งซี้เด้อ ข่อยสิถ่าเจ้าอยู่เฮือน ถ้าสมมุติว่าค่าน้ำมูกน้ำมันบ่พอ ค่าเหล้าค่าเบียร์บ่พอ โทรมา โทรมา อยากได้เท่าใดโทรมาหาข่อย เข้าใจบ่
เจ้าสิโอนให้เลยติ
เออ ข่อยสิโอนให้ ข่อยสินอนอยู่อบนี่ละ บัดนี้คันถ้าจังใดจังหนึ่งย่าบอกว่าให้เรียบร้อยแล้ว ฟ้าวคืนมาเฮือนเลย ข่อยสิเก็บสิเมี้ยนให้อย่างดีเลย เฒ่า เงินแสนนั่นน่ะ ไป ไป ฟ้าวไป ไป ไป เฒ่าไป
คักแท้เนาะเมียนี่เนาะ คันว่าสิได้เงินแสนน่ะ